สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องค่ะ มากินอันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะล่างกุ้งสดค่ะ กุ้งสดเนาะค่ะ จุจุเจ๊แซ่บๆสาวเฉิ่มสิเฮ็ดเองนะมื้อนี้อันนี้เฮาล้างหลายๆน้ำแล้วก็มาใส่น้ำเกลือแล้วก็ล้างโซดาเนาะค่ะอีกล้างเรียบร้อยผ้าล้างเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาโปะไว้หน่อยนึงพุ่นน่ะโอ้เบิ่งสุดผักเอาด้วยมือเนี่ยตั้งใจอยากเฮ็ดเต็มที่แล้วก็อยากกินเต็มที่นะคะมาแซ่บๆนำกันแล้วก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะนานๆทีจะเสริมจะได้กินแบบนี้เนาะกินโซกับพี่น้องเนี่ยค่ะพุ่นน่ะมึงกุ้งด้วยค่ะ กุ้งซื้อมาโลครึ่งนะค่ะพี่น้องอืมเอาแต่แซ่บบ้าพุ่นน่ะหวานๆกุ้งหวานๆแบบนี้เขาจะมาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเนาะค่ะน้ำจิ้มเขาก็เฮ็ดง่ายๆเลยเขาสิปั้นเอาเด้อมือนี่เด้อใส่พริกลงไปหนึ่งถ้วยเด้อค่ะพริกหนึ่งถ้วยเนาะกระเทียมหนึ่งถ้วยค่ะน้ำมะนาวน้ำมะนาวหนึ่งถ้วยค่ะน้ำตาลเราใส่เป็นน้ำตาลทรายไปเลยเด้อค่ะน้ำปลาร้าสาวเฉิ่มเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยน้ำปลาร้าสาวเฉิ่มแซ่บหยอดลงไปนี่เอาเอาเพียงคอนี่ดอกเอานี่น้ำปลาค่ะอืมอ้าวน้ำปลาน้ำมะนาวใส่แล้วเนาะแล้วก็ใส่ผักหอมป้อมลงไปค่ะผักชีนะคะใส่ลงไปเลยนี่ล้างเรียบร้อยละอืมอ่าไปปั้นกันจากบึกลืมใส่โซลดแบบไหนในหูดำว่าเอาหน่อยนึงค่ะไปไปปั้นกันเด้อค่ะออกมาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะมาเบิ้งพี่น้องเห็นเพิ่นเอาใส่แก้วขึ้นไปจะแซ่บแท้เนาะอืมอืมสูตรเข้มข้นพี่น้องโอ้น้ำจิ้มมึงดูค่ะเต็มเลยมาบัดเนี่ยค่ะโซ้ยค่ะมาได้อค่ะบัดนี้พี่น้องมาโซ้ยน้องกันเด้อค่ะอืมจะเริ่มจากใส่ก้อนดีพี่น้องมึงจุดอืมสองโตเลยเด้อค่ะอืมเบิ้งอืมนี่ดำเพชรยังไต่ไปยังไต่ไปพุ่นค่ะพุ่นนะพี่น้องโอ้น้ำจิ้มนะค่ะใส่น้ำปลาร้าเสริมเข้าไปแห้งเลิศพุ่นนะเอาบัดเนี่ยค่ะเฮ็ดคือเปิ้นคิดดูแซ่บๆเนาะเอาเราบ่มีโอกาสได้กินไหมอยากอยู่บางเทื่อก็บ่ได้กินกินเป็นสุดก็เป็นกุ้งนี่ล่ะมาเด้อค่ะบัดเนี่ยสองโตแล้วเด้อค่ะอืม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 ผักกระเสียบ กระลำฝอยค่ะ อืม อืม โซ่อีกครับ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งแซ่บพี่น้อง อืม อืมแต่ว่าเผ็ด พอพี่พลาสติกพูดเลยว่าเผ็ดเผ็ดคักเด้อค่ะ อืม มาเด้อค่ะมากินน้ำซอสเสริมมันเนี่ยค่ะ อืม พอแล้ว ไม่ได้ให้คลิปกินโซ่ อืม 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 ก็เซ่ค่ะกันดู อืมลืมหอยอันลืมหอยนางรม อืม อืม แซ่บก็ได้ อืม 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 เอาหอยนางรมเห็นไหมเดี๋ยว อืม แบ่งไว้เพื่อนกินอืมน้ำจิ้มเพื่อน แล้วก็เสกค่ะแซ่บหลาย อืม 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 หอยนางรมสดๆค่ะ อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม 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 หอยนางรมค่ะ อืม น้ำจิ้มพี่น้องจำสูตรสะสมไปเลยเด้อ แซ่บหลาย อืม กะหล่ำเฮ็ดฝอยๆค่ะ อืม อืม สดๆมาเด้อพี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเยิ้มๆค่ะ ไหลห่วยลงเนี่ย อืม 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 หอม อืมหอม เลือดสมุนไพรเกษตร แครอทหวาน อืม ตัวนี้ฮะ เอาลงข้างไหนเลย มีโอกาสจากซื้อตัวนี้สดๆมากินอยู่เด้อค่ะ มากินโซกับพี่น้องนั่นล่ะ พี่น้องมันขอมาเพราะว่าเห็นเสริมกินโซโดนละ แล้วเสริมกับสพายามเฮ็ดอยู่เรื่อยเด้อค่ะแต่ว่ากินไม่ค่อยเก่งกินสดได้กับแม่นกุ้งนี่ล่ะ อืม อืม หวาน หวานกระรอกพี่น้องหวานหอม อืม อืมอืม อืม ขามืออยากเป็นทั้งซี่เลยค่ะ ไม่ได้ยินเสียงจากของหื้อนี่โดนละ อืม อืม อืมอืม หอยนางรมค่ะ อืม อืม พอดีเป๊ะเลยพี่น้องแซ่บ อืม กุ้งสดนี่มากหลายกับผักเกษตร อืม นี่ใบคะน้า อันนี้กุ้งเบอร์สองนะ อืม อืม ตัวนี้อยากบ้ากินดิบ อืม อยากอีหลีแล้วก็อยาก อยากอีหลีแล้วก็อยากมากินโซกับพี่น้อง คอยเฮ็ดเมนูนี้เด้อค่ะมื้อนี้ ไปส่งของไปตลาดพอดี อืม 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 ขนาด แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง อืม
ที่เห็นที่เห็นรักไม่งัวนี่มันงัวแดงจ้ะนี่ยืนที่เขียวอยู่นี่ นกเห็นมั้ย นี่มันรักแดงเลย คือขางงัวแดงจ้ะเนี่ยเป็นมั้ยน่ะเขียวมึงนี่เนาะ นี่ตบตบอยู่นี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 ่
อืม
เออตัวเขียวไงนี่ตัวนี้ตัว
อืม มาเป็นสดด้วยเดี๋ยว
พัฒนาได้ยืนเลย ยืนได้มั้ย เอ้ยงัวจะบังเลย เนี่ย ไม่อยากคนยืนเลยเนาะ
บ่รู้ว่าเพิ่นซื้ออยู่ไสเนาะค่ะ
นี่ขังไว้สัก ตัวเขียวความเนาะตัวนี้เนาะ
บ่รู้ว่าเพิ่นซื้ออยู่ไสอัน หอยนางรมสดๆหั่นน่ะ อืม
นี่บางละ
อืม
นี่ดินี่มาเบิ่งนี่นี่มาเบิ่ง นี่หางม้วน เห็นบ่มองรัก มองรักกันตัวดูนี่ มันนี่นี่เห็นป่ะ
เกษตรคือเข้ากันสุด
เดี๋ยวดึงนี่มันผมผมนี่
อืม อืม
ฟันเลย
อืม อืม
นี่คือตู้
ตาย
ตา ไปตรงนี้เลยทีเดียว ของห้วยแล้วนี่
พี่น้องเสือป่ะว่า บางเทื่อ
นะ
บางเทื่อเลื่อน เลื่อนอัน เลื่อนไปเจอ เพิ่นกินโซ คิดยากคิดอยากได้พี่น้อง เป็นคือกันนั่นล่ะ อืม อืม
ที่ป่ะ
ทราบไหม
เขาบอกว่าท่าน คนละพันนี่
อืม ใช่ละ
ใบง่ายใบน้อย ใบมันทำดีดิล่ะ เนี่ยมันบาด
พี่น้องก็เห็น
แล้ว
คลิปอย่างกับ คลิปคนจีนบ่ คลิปคนจีนมันกินอ่ะ อืม
ดูดน้ำตลอดดิ ต้องหาดินมาใส่นี่ ว่า มันพังลง เดี๋ยวมันพังลงไปอีก ต้องมาใส่อีกเลย
คลิปคนจีนมันกินตั้งแต่ผักโซนะเห็นปะ
อืม
เพิ่นกินตั้งแต่ผักโซ
ใส่ลงยังสองสามตัวอีกดินมัน
แต่แซ่บแต่แซ่บยังมากินเก่งกระดอกกระเดือแท้
ที่พุ่นละที่รักพุ่นละมา
อืม
ต้องไปแล้วอย่างนี้เนาะ
อืม สะใจบ้าง อืม น้ำจิ้มแซ่บครับ ยอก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  ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะค่ะ สูตรไม่มีน้ำนะคะไม่มีน้ำเชื่อม อืม อืม พอแล้ว อืม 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 คอยจะโตกันค่ะ เดี๋ยวมื่อหน้าจะเขาลองเห็ดกุ้งดอง กุ้งดอง กุ้งดองซีอิ๊ว อืม เอาละนะค่ะเป็นพี่น้อง ใครจะไปกินเมิดเนาะค่ะกุ้งเป็นโลเครื่องพี่น้อง <laughs> ปอกมาไว้เมิดเลยแต่ว่า คันใส่แท้ๆกับเสมออยู่เด้อหน่อยค่ะ อันอิ่มก้อนมือเนี่ยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เฮ็ดน้ำจิ้มเด็ดๆนะพี่น้องเนาะสูตรน้ำปลาร้าสาวเฉิมเด้อค่ะพี่น้องสนใจก็ลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ้ง แซ่บเด็ดเผ็ดมันแซ่บอีหลีค่ะ ผักสดๆก็ได้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวเฉิมหน่อยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ